สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเสาร์ของมือวันที่หนึ่งเดือนเมษายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางเสาร์นี้นะคะของปู่นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวยเสือหงส์รวย channel โอมลัดเพชรรัตน์เพื่อนครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กรรมนมัสการปู่ค่ะมื้อนี้เสาร์วันนี้หนึ่งขน่อยก็เลยมาถามปู่บ้างนี่แหละค่ะปู่ค่ะ
เออ นะครับฝันครูจันทรแล้ว
ค่ะ
อืม เพื่อนเพื่อนนอนตื่น ก็สิ เอาตีหนึ่งตรงๆเมื่อไรแล้ว เลย วัดก็เรื่อยๆไปเรื่อยฮอดกูนอน ตีหนึ่ง ห้าสิบเลยไหม
ค่ะ
เอาซะ
ค่ะปู่
เออ เอาความฝันกับมี เรามาบอก
ค่ะ
เรามาบอกกันว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าสองคนนะ
ค่ะ
เออผู้เฒ่าสองคนนี่ ถึงว่าทอดบางสกุลให้ว่าท่าน
ค่ะ
ไอ้ญาติเพิ่นแม่ญาติญาติพี่น้องเพิ่น เจ็ดหยังแน่ว่าท่านหลวงพ่อว่าท่าน
ค่ะ
เออแต่น้ำไม่ยากหรอกน้ำหอมเตรียมน้ำหอมน้ำยังอยาก เออสงถุงสงหยังซื้อแบบ
ค่ะ
เราก็เลยถามเราแล้วว่า ตีเรียกให้แน่ตีตัวเดียวครูจันทร ยากยังว่าซั่นแล้วว่า
ค่ะ
ห้าศูนย์แล้วว่าห้าศูนย์ครับ ห้าเก้าแล้วว่าซั่น
ห้าศูนย์กับห้าเก้าสวัสดีค่ะปู่
เออคนเน้นห้าศูนย์กับห้าเก้า
ค่ะ
ห้าศูนย์กับห้าเก้าแล้วว่าซั่นยากยังว่าซั่น
ค่ะ
ตัวนี้ละว่าซั่นมัก
ค่ะปู่
นั่นละเรามีสองตัวมันบ่เอาหลาย
อืมค่ะ
ตัวปูนมา มามาสิน้ำมนต์มื้อเช้านี้เห็น หนึ่งเก้าแล้วก็เก้าเก้าสามละเก้าสามก็เก้าหนึ่งละ
เก้าสามกับเก้าหนึ่งนะคะปู่
เออขันน้ำมนต์นะสิน้ำมนต์มื้อเช้า
จ้าปู่
เออ
น้ำมนต์แจกเขาเนาะค่ะปู่นี่
เออน้ำมนต์แจกเขา
โอ้ค่ะค่ะเก้าสามกับเก้าหนึ่งค่ะ
เออ
มัน
แล้วล่ะ
ค่ะ
บุญแล้วแล้วเฮ็ดบุญแล้ว
อ๋อค่ะ
เพิ่นเอาบุญพร้อมได้ไหมของว่านเอาบุญมื้อนี้เลย
เออโอ้ยเพิ่นมีเงินเนาะค่ะปู่
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเจ้าได้แสนแสนแสนกว่าพุ่นเนาะ
ค่ะ
เจ้าเรียกว่าจิตนะเพิ่นนะ
แม่นค่ะบัดกว่าอั่นว่าอั่นสมมุติว่าเสียไปว่าเดี๋ยวสิมาแจกข้าวโอ้จักยามใดสิได้แจกเนาะปู่บ่มีเงินแจก
เออบ่ได้จะย่ำนี่มันมันหมดผู้จังนึงเงินหมดแล้วบ่มีบ่มีสิได้เฮ็ดอีกอยู่หาเฮ็ดบัด
นั่นแล้วค่ะ
ใส่เงินนี้จากตัวเงินเนาะใส่ไปใส่ก็ไปได้เงินเนาะ
แม่นโอ๊ยใช้ง่ายคือหยังนี่เนาะค่ะปู่
ใส่ลงใส่ลงสวมก็ไปลงสวมมันละ
ค่ะปู่ <laughs> อ่ามื้อนี้ปู่มักตัวใดนะคะปู่
มาเพิ่นเออผมมา <coughs> มักอยู่นี่ก็คือ <coughs> ห้าศูนย์
ค่ะ
ห้าสาม
ค่ะ
กับสามศูนย์นี่ละ
ค่ะ
สามนี่ละนี่ประจำวันกูอยู่ในหันสามตัวกูจับใส่เลขนะ
ค่ะ
<coughs> เราเคยจิ้มประจำวันมันซุ่มมักว่า
ค่ะ
แต่ว่าพูดตอนแล้วก็บอกหาเก้ากับหาศูนย์ละ
ค่ะปู่
แล้วเราเน้นหาศูนย์มาครั้งนี้เราเราว่าหาศูนย์แต่ว่า
อืมค่ะ
งามอยู่เด้มาก
ค่ะปู่
เวลาผมผู้ใดสิเป็นจ้าเป็นหมูกับมื้อนี้ละ
ค่ะ
ผู้ใดสิเอ่อจ้องได้สิเฮก็จ้องมื้อนี้ละ
ค่ะปู่
เออแล้วเมื่อคืนเนี่ยฝันจะได้ฮอดหาจิบพุ่นเนาะตีสองก็เลยมานั่งสมาธิหน่อยนึงนั่งมามันหน่อยนึงเนี่ยว่านี่ว่าสามสิบสามหมื่นไหม
ค่ะ
ตอนตีสองสามสิบสามเฝ้าลุกขึ้นมากวาดใบไม้เลยบัด
โอ้ยอยากนอนตอนใดเนาะค่ะปู่นี่
นอนจะพุ่นละจะจะหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มหมดละ
อืมโอ้
นี่สามทุ่มตัวสีแล้วนั่นแล้วนี่เจ็บกันมาไว้ซ่อนกันไว้สามทุ่มหมดละ
ค่ะตื่นตีตีตีสองติค่ะปู่บัดนี้
หนึ่ง
ตีหนึ่งอื
ส่วนมาก <coughs> ตีหนึ่งตีสองตีสามมันตื่นมาเลยนะ
ม ค่ะ
ครับไอ้เอฟซีนะเอฟซีปูนเสียงโศกเสียงลาบนะ
ค่ะ
ที่ก็เดี๋ยวเกินใกล้จบไปนี่ไอ้พ่อน
พอดีพอดีค่ะปู่ให้พรได้เลยค่ะปู่คะ
เออไอ้พ่อนเอฟซีเด้อเอฟซีให้มีสุขภาพแข็งแรงให้รักษาสุขภาพเดี๋ยวนี้มันเอ่อมันเสียนเอาหลายได้โลกเดี๋ยวก็หนาวมื้อนี้หนาวหนาวได้มื้อนี้
ยี่สิบเอ็ดองศาแล้วค่ะปู่มื้อนี้
เนี่ย
ค่ะ
เราเดี๋ยวเราก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวนี่มันเปลี่ยนปวนมาค่าได้อากาศมันมันมันเสียมันเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ ร่างมันบอกนะบอกว่าบอกเหตุที่ว่าเจ้าน้อยเกิดนั่นเกิดนี่แล้วก็เกิด ดินถล่มสิแล้ว
ค่ะ
ประมาณ คนขึ้นมาสวมมนเยี่ยนคน
ค่ะ
เมืองข่าวแม่โคตรนะพอจะเว่ยเว่ยเว่ยต้าน เป็นดินไว้ปุ๊บโค่นขี้ตมแม่ไหลขึ้นมา
เออ ค่ะปู่
โอ้ขับอย่างเดียว
โอ้เป็นไปทั่วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะค่ะปู่
เออ
ค่ะ
นาว่าผมก็ว่านาว่าขี้โคลนเลย
ค่ะปู่
เออ เพราะว่านะครับแท่นครับที่ แบบที่มีความความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ก็เป็นโรคเป็นไข้แล้ว
ค่ะ
เออรักษาสุขภาพคนใดก็ให้มี นั่นนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติละก่อนที่นอน
ค่ะ
บ่ได้ระลึกตัวนี้นี่ บ่เป็นหยัง เป็นมาไว้สองพันหาโลกาเสียวันนี่มันใบวันแล้วเด้
ค่ะ
เออรักษาสุขภาพอยู่ต่ำๆเฮ็ดเกี้ยนต่ำๆอย่าเฮ็ดสูงหลายคือตึกหลายมันพัง
ค่ะ
เออมีความสุขความเจริญนะแต่กับเด้อมี
ค่ะ
ผมมีโรคมีภัยส่งส่งคนมาเมื่อนี้จับเงินเงินกัน
ค่ะ
แล้วก็แอดมินก็เดินทางปลอดภัยไปใช้กับกดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไป
ค่ะ
เอาคนสุขเจริญเจริญพรเด้อ
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญ
ค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเอาครูจันทรนะคะหาศูนย์หาเก้านะคะพี่น้องคะหาศูนย์แล้วก็หาเก้าเล่าเด่นเน้นก็คือหาศูนย์นะคะพี่น้องคะคันน้ำมนต์งานแจกเขามื้อเช้านี่ค่ะเก้าสามกับเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปูละมาหาศูนย์หาสามสามศูนย์นะคะพี่น้องเอาจังไดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางเช้านี้แนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะเช้านี้นะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ค่ะของปู่กะมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ